สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก ยู เอส เอ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายแรมมา reaction อีกแล้วค่ะ แต่ว่า reaction แบบโรแมนติก in love in love นะคะเมื่อวานยายแรมก็เศร้าไปแล้วค่ะ ฟังเพลงพ่อกับแม่น้ำตาไหลพราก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 เลยค่ะ คือทอดพ่อหลายค่ะพ่อเสียไป อ่าห้าหกปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังคึดฮอดอยู่ค่ะมื้อนี้ยายแรมก็มา reaction เพลง เพลงแบบโรแมนติกเลยค่ะบ่บ่เศร้าเลยค่ะ แต่ว่าสิได้โจ๊ะโจ๊ะจ้องชึงชึงโจ๊ะจึงชึงไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะอ่าชื่อเพลงว่าคั่นเจ้าบ่ฮักนะคะอ่ามีนักร้องอยู่สามคนเนาะค่ะมีมีมีคุณเทพจำปาสักแล้วก็คุณ Jo Laotai แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อหยังเนาะค่ะชื่อเทพ KT นะถ่าย เอฟ ซี หูก็บอกยายแรมเลยเลยค่ะ นักร้องมีเพลงนี้มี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 สามสามสามคนร้องแล้วค่ะ คนละสไตล์ไปเลยนะคะอ่าคุณคุณเทพอ่าจำปาสักนี่เพิ่นก็สิคุณเทเนาะค่ะ คุณเทเนาะจำปาสักเนี่ยเพิ่นก็สิอ่าทำนองแบบว่าหนุ่มเกาหลีกุเกาหลีโอปป่าโอปป่าไปจังสันนะคะรอรอคือเกาหลี <laughs> นี่ค่ะรอคือหนุ่มเกาหลีนะพี่ Jo Laotai เพิ่นก็สไตล์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็เพิ่นก็สิแรปแรปแรปในจักหน่อยนะคะก็ม่วนนะคะอ่ะสรุปก็คือไปไปฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะว่าอ่าคั่นเจ้าบ่ฮักนี่กำลังกำลังลงแล้วค่ะกำลังดังเพิ่งอ่าลงใหม่ๆค่ะ เพลงใหม่ๆก็ยายแรมก็สิซอยเพิ่นซอยเพิ่นรีวิวนำค่ะรีวิว reaction เนาะค่ะเนาะให้เพิ่นดังๆให้เพิ่นอ่าสิบกว่าล้านวิวพุ่นนะคะเอาไปฟังกันเลยเนาะค่ะคั่นเจ้าบ่ฮัก ไปเลยค่ะคั่นเจ้าบ่ฮักนะคะโรแมนติกเลยค่ะอุ้ยนางเอกกะตาฮักค่ะนางเอกกะตาฮักเฮ็ดเฮ็ดผมยายแรมอยากเฮ็ดผมจังซั่นอยู่ค่ะยายแรมเฮ็ดบ่เป็น
Yeah. Oh, oh, oh.
นี่ค่ะคือเกาหลีนี่ค่ะ
คันเจ้าบ่ฮั กอ้ายคือสิไป
ฮักอยู่ฮักอยู่
บ่รอด ถ้าอ้ายยังบ่ได้ก่อนเว้าอ้ายคงต้องตายอีหลีคันเจ้านั้นฮักอ้ายนั้นก็คงสิดีเพราะแอบฮักเจ้ามาหลายปี
คือเกาหลีแล้วค่ะ
yeah คันเจ้าตกลงมื้อนี้อ้ายก็ดีใจ
อ้ายนั้นฮักอ้ายนั้นหลงเจ้าแต่โดนแล้ว แต่ก็ยังบ่มีวี่แววที่จะให้เจ้าเห็นใจ ฮู้บ่เลิกๆอยู่ข้างในมันอยากเข้าไปหยอกแต่โตอ้ายมันกระจอกคงอยู่นอกสายตาเจ้าเสมอได้แต่ฝันละเมอพำเพ้อทุกคืนวันว่าคงต้องมีสักวันที่เฮาได้อยู่ด้วยกันแต่มันคงกลายเป็นความฝันเพราะเจ้ายังอยู่บนนั้นถ้าอ้ายนั้นปีนขึ้นไปก็คงต้องตกลง
คันเจ้าบ่ฮักอ้ายคือสิไปบ่รอด ถ้าอ้ายยังบ่ได้ก่อนเว้า อ้ายคงต้องตายอีหลีคันเจ้านั้นฮักอ้ายนั้นก็คงสิดีเพราะแอบฮักเจ้ามาหลายปี yeah คันเจ้าตกลงมื้อนี้อ้ายก็ดีใจ โอ้อ้ายก็ดีใจ yeah
เจ้าเปรียบดังหงส์จะเป็นคนสูงส่งคงจะอยู่บนฟ้าไอ้เป็นคนธรรมดาคงมีปัญญาที่จะดึงจะลงมาได้ มีแต่ความจริงใจที่จะให้เจ้าไปสิบ่ยอมมอบให้ผู้ใด
ยายมีแต่เป็ดน้อย
หากว่าเจ้าบ่เชื่อให้จะลองไปถามพวกหมู่ของไอ้ก็ได้
เป็ดใหญ่บ่มี
ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนไอ้สิขอสัญญาว่าจะมีเพียงเจ้าคนเดียวสิบ่ขอของเกี่ยวกับผู้หญิงคนใดและจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจสิมีเพียงแต่เจ้าจนฮอดมือแก่เฒ่าไอ้คนนี้สิบ่ขอหักไผแต่ว่าผลสุดท้ายไอ้ก็ต้องทำใจเพราะมันเป็นไปบ่ได้
ได้แต่ฝันละเมอพำเพ้อทุกคืน้วันว่าคงต้องมีสักวันที่เฮาได้อยู่ด้วยกันแต่มันคงกลายเป็นความฝันเพราะเจ้ายังอยู่บนนั้นถ้าอ้ายนั้นปีนขึ้นไปก็คงต้อง
เป็นไปบ่ได
คันเจ้าบ่ฮักอ้ายคือสิไปบ่รอด
ตกลง
ถ้าอ้ายยังบ่ได้ก่อนเว้า อ้ายคงต้องตายอีหลีคันเจ้านั้นฮักอ้ายนั้นก็คงสิดีเพราะแอบฮักเจ้ามาหลายปี yeah คันเจ้าตกลงมื้อนี้อ้ายก็ดีใจ โอ้ยละน้อ
บ่มีคนจับมือค่ะ
คนจบจบคือน้องคนงามงามคือน้องมีไผจองแล้วบ่อุ่นหุ่นบางบางจังน้องผิวขาวขาวคือน้องอ้ายได้แนมตาจองอ้ายเห็นแล้วอยู่บ่เป็น เห็นแล้วอ้ายอยากได้มาเป็นไผแม่เจ้าคืองามคักแท้เจ้าคือโกคักแท้สนใจอ้ายแน่แม่สิบอกอีแม่ดอกไปขอ เดละนางเอ้ย
อ้าว มีแฟนมานำค่ะ มีแฟนมานำแล้ว แฟนมานำแล้ว แฟนมานำแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยม่วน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 ค่ะม่วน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  ผลสุดท้ายเพิ่นก็มีแฟนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> มีแฟนมานำค่ะพี่น้อง โอ้ยแต่ยายแรมก็มักยังยังมักเป็ดอยู่นะคะ แต่ว่ายายแรมบ่มีเป็ดใหญ่ค่ะยายแรมมีแต่เป็ดน้อยเอาจังซี่เนาะค่ะ คุณเทพอ่าเคที่ <laughs> ยายแรมมีแต่เป็ดน้อยเด้อค่ะ โอ้ย ไปฟะไปฟังเพลงมาแล้วก็ม่วนเนาะค่ะ แบบซึ้งแบบ in love เนาะค่ะเนาะเพิ่นน่ะคั่นเจ้าบ่ฮักว่าซั่นของคุณเท อ่าจำปาสักแล้วก็คุณ Jo Laotai เนาะค่ะแล้วก็อีกแรปผู้หนึงก็ชื่อเทคือกันค่ะ แต่ว่ามันเคที่นะคะถ้า เอฟ ซี โหโหก็บอกยายแรมเด้อค่ะเด้อยายแรมบ่ฮู้ชื่อคนสุดท้ายค่ะ แต่ว่าเพิ่นแรปเพิ่นจังซี่เด้อค่ะแรปแบบ แบบแรปแบบฮิปอ่า ในน่ารักค่ะแรปในน่ารักขนาดค่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่เด้อค่ะ แต่ว่ายายแรมมักขนาดได้ค่ะ เพลงนี้แบบ in love in love เลยค่ะยายแรมหายไปเลยค่ะล้าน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 ไลค์นะคะ ชอบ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 ค่ะ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์ให้เพิ่นได้เลยค่ะ <laughs> มากหลายค่ะ เพลงแบบว่าซึ้งๆนี่ค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะยายแรมมา reaction เพลง คั่นเจ้าบ่ฮักกะเพิ่นกำลังลงนะคะ แต่ว่ากำลังดังเนาะค่ะจังไรก็ให้กำลังใจเพิ่นให้ให้เพิ่นได้ล้านล้านวิวเป็นสิบล้านวิวเพิ่นเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายแรมก็มาซ้ำนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ไลค์ไลค์นะคะ บ๊ายบายค่ะ